สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันนะ จะเป็นเพนกวินน้อยนะคะ เอาไว้ติดที่หัวไหล่ค่ะบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ที่เป็นเพนกวินน้อยเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเข้ามาเล่นได้ที่ map นี้เลยค่ะ จะมีชื่อว่า Update Dave and Buster's World ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยหากใครนะคะเข้ามาใน map เป็นครั้งแรกเนี่ยทุกคนนะคะก็จะได้รับเสื้อฟรีด้วยค่ะ จะเป็นเสื้อ สาม ดี นะคะ สีส้มตัวนี้เลยค่ะ และก็ต่อมานะคะสำหรับวิธีการรับเพนกวินฟรีเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องกดปุ่มด้านล่างก่อนนะ ที่เป็นกากบาทค่ะให้มันเป็นรูปติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการรับนะคะ เราเนี่ยจะต้องเข้ามาเล่นเกมนะคะ ที่เป็น Super Bowl Dash ค่ะ มันจะมีเขียนอยู่นะคะคำว่า Super Bowl Dash ตรงนี้ค่ะ โดยเกม Super Bowl Dash เนี่ยเรานะคะจะต้องโหวตเลือกค่ะ เพื่อเริ่มเล่นเกมนะสำหรับเกม Super Bowl Dash นะทุกคนมันจะมีทั้งหมด สี่ ด่านค่ะ อันนี้นะคะจะเขียนว่า Frozen Tundra นะคะ ซึ่งเป็นด่านหนึ่งค่ะที่เราจะต้องเข้าไปเล่นนะคะ โดย Super Bowl Dash เนี่ยจะเป็นโหมดหนึ่งนะคะที่มีทั้งหมด สี่ ด่านค่ะ โดยเรานะคะจะต้องเล่นให้ครบทั้งหมด สี่ ด่านนะคะจึงจะได้รับของฟรีค่ะ โดยทั้งหมด สี่ ด่านเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเข้ามาเช็คได้ที่ตรงนี้นะ หากว่าใครนะคะเล่นด่านไหนไปแล้วเนี่ยตรงรูปภาพนะคะที่เป็นสีรูปเนี่ยมันจะขึ้นสีขึ้นมาค่ะ แต่ของเราเนี่ยยังขึ้นเป็นสีขาวดำนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นชื่อทั้งหมด สี่ ด่านเนี่ยของ Super Bowl Dash นะคะไว้ที่ด้านขวาให้ทุกคนดูกันค่ะ จะได้รู้นะคะว่าทั้งหมด สี่ ด่านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ จะได้ไปโหวตค่ะแล้วก็เล่นกันถูกด่านนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะเล่นทั้งหมด สี่ ด่านครบแล้วเนี่ยทุกคนนะคะก็จะได้รับแบชค่ะมาที่ด้านขวาล่างนะ พร้อมกับเพนกวินน้อยฟรีด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใน map นี้นะคะเขายังมีของฟรีอื่นอีกค่ะ จะเป็นหมวกอันนี้เลยนะคะ เป็นหมวกโซดาค่ะ ซึ่งใครนะคะอยากได้เนี่ยทุกคนสามารถรู้จักคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์คลิปสอนนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีวิธีการรับของฟรีนะคะ มาบอกเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย